สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเลิกงามยามดีเช้ามากนะคะ
ค่ะ
เลิกลูกค้า เก้าโมงนะคะ เรามาส่งมอบกันนอกสถานที่อีกแล้วค่ะ เรามาอยู่ที่จังหวัดไหนคะ
อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้มาส่งมอบรถ
วันนี้ก็เดินทางมานะคะ เลิก เก้าโมงเนาะ ก็มาส่งตามเลิกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เอารถสไลด์ลง แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งในเรื่องของแคมเปญนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ลูกค้ากัน เดี๋ยวให้เอารถลงเลยนะคะ วันนี้ที่เรามาส่งเป็นรุ่นไหนคะคุณใจ
วันนี้เรามาส่งรุ่น Alphard นะคะ Alphard Z นะคะ สองจุดห้า เบนซินล้วนค่ะ แล้วก็ออปชั่นเต็มนะคะ คันนี้ คันนี้เป็นเครื่องยนต์
ตอนนี้
สองพันห้าร้อย ซีซีค่ะ
ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับ Alphard Vellfire ราคาเริ่มต้น สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น นะคะ ใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ และบริการส่งมอบถึงหน้าบ้านแบบนี้ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ เรามีบริการให้ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ค่ะวิ่งไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลย
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้
ส่งมอบให้ถึงบ้านเลย
ช่วงช่วงนี้ก็มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ เพราะว่าช่วงปลายปีเนาะคนก็จะตามหารถกันค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวให้เอารถลง
เอารถลงเลย
ช่วงปลายปีนี้ใครกำลังมองหารถ Alphard Vellfire ทักกันเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้มีรถพร้อมส่งมอบเลย ยังพอมีสต็อกให้ลูกค้าได้จับจองอยู่นะคะในช่วงนี้
เอารถลงเลยค่ะ
หรือลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักที่เพจได้เลยนะคะ ส่งข้อความมาได้เลย หรือมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับตัวรถ เกี่ยวกับแคมเปญอะไรอย่างเงี้ย ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ
มีแคมเปญดีๆทั้ง Alphard และ Vellfire เลยนะคะ Alphard มีทั้งน้ำมันล้วนแล้วก็ไฮบริดนะคะลูกค้า
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเอาเข้าข้างในเลยค่ะเดี๋ยวเอาเข้าข้างในเลย เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ
ท่านใดสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ก่อนเบื้องต้น ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 นะคะ หรือ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 หรือว่าเป็น แอดไลน์ แอท aeyauto นะคะ เราพร้อมให้บริการนะคะ ทั้งรถครอบครัวนะคะ Alphard Vellfire หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นนะคะเป็นรถนำเข้าก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเชิญเชิญลูกค้าหน้ารถเลยค่ะ
หยิกกับคุณแม่
น้องตื่นเต้น น้องบอกว่าวันนี้มาส่งรถใช่ไหมลูก ตื่นเต้นมารับรถเลย
ชอบชอบไหมครับ
ชอบไหม
ฟังเพลง
ชอบไหมครับ
<laughs>
ชอบมาก ไอริวชอบมา
ค่ะ
ก รถสวยมากค่ะ
จิ๊บอยากเอ่อสอบถามคุณนุ้ยนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงเลือกตัดสินใจเอ่อ
ทำไมแล้วทำไมมันไม่มีเสียง ทำไมมันไม่มีเสียง ทำไมมันไม่มีเสียง
รับรถจองรถกับทาง เอ อี วาย คะ
อ่า เนื่องจากว่าได้ดูในการ อ่า การขายรถนะคะ
ค่ะ
ของเซลส์นะคะ เนื่องจากให้บริการดีทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถามอะไรไปก็คือข้อมูลชัดเจนหมด ก่อนจะตัดสินใจซื้อรถที่โชว์รูมนี้นะคะ ใช้เวลาเป็นปีเลยนะคะ
เออติดตามเพจอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะติดตามค่ะ ติดตาม พอมาเห็นโชว์รูมนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อที่นี่ค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้ก็ได้เป็นเจ้าของนะคะแล้วก็ได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับ
ค่ะ ค่ะ
เอ อีวาย
ค่ะ
นะคะ จิ๊บขอส่งมอบรถคันนี้นะคะ ต้องขออภัยนะคะ วันนี้คุณเอ๋มาส่งมอบด้วยตัวเองไม่ได้ พอดีว่าช่วงนี้ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ขอเป็นตัวแทนคุณเอ๋นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เออส่งมอบรถคันนี้นะคะ ขอให้รถคันนี้นำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวนะคะ เดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาด รับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลย
ค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะ ขอให้ธุรกิจนะคะ
ค่ะ
ดีอยู่แล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้ดูแลคันต่อๆไปนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคุณนุ้ยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อยากให้คุณนุ้ยค่ะ ฝากถึงแฟนเพจที่กำลังตัดสินใจหรือกำลังมองหารถให้มาแนะนำ เอ อี วาย ยังไงได้บ้างคะ
ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังตัดสินใจนะคะ จะซื้อที่นี่ก็ซื้อที่นี่ได้เลยค่ะ รับรองว่าถูกใจประทับใจแน่นอนค่ะ
ค่ะ อันนี้ confirm จากปากลูกค้าเองเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจิ๊บขออนุญาตนะคะ พาแฟนเพจนะคะ ดูรถคันนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัว
ค่ะ
option เดี๋ยวขอขอให้คุณทรายแนะนำของตัวรถ แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ที่เรามาส่งเป็นรุ่นไหนคะคุณทราย
ค่ะ วันนี้เรามาส่งมอบนะคะ รุ่น Alphard Z นะคะ สองจุดห้า เบนซินล้วนนะคะ ตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้านะคะ ลูกค้าจะได้กระจังหน้าที่พรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ อ่า ล้อแม็ก สิบแปด นิ้วค่ะภายในนะคะ เป็นออปชั่นเต็มนะคะ คันนี้ภายในเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติค่ะ มีระบบเตือนคนขับหมดสตินะคะ กระจก digital inner mirror มี Head Up Display ค่ะ นะคะ Alphard Z จะได้เป็น Moonroof ด้วยนะคะ สองฝั่งเลย ม่านไฟฟ้านะคะ คู่แถวสองจะมีเบาะลมอุ่นลมเย็นด้วยค่ะ เป็นเบาะหนังหัวหมอนมิกกี้เมาส์เลยนะคะด้านท้ายนะคะ เป็นประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังสามารถพับเก็บ ห้อยสองข้างแบบนี้ได้ ถ้าวางสัมภาระนะคะ ไม่ได้นั่งครบทุกท่านก็สามารถวางของได้เดินทางไปไกลได้ค่ะ หรือว่าถ้าจะนั่งครบทุกท่านก็คือเอาเบาะลงได้เลย คันนี้นั่งได้เจ็ดที่นั่งนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 นะคะ หรือ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะคะ ตัวนี้จะมีทั้งตัวน้ำมันล้วนและตัวไฮบริดด้วย แล้วก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เป็นรุ่น
ใช่
Alphard X Hybrid นะคะ หรือว่าอยากได้ออปชันอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติม รุ่นไหนเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ
อันนี้เป็นหมอนที่สั่งทำพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าโดยเฉพาะเลยมีหมอนเป็นหมอนใบเดียวในโลกนะคะเป็นรูปที่ลูกค้าส่งมาให้อยากให้ดูนิดนึงนี่
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณนุ้ยอ่านสโลแกนของ เอ อี วาย นิดนึงค่ะ
ค่ะ สโลแกนนะคะ เต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจ ห่วงใยคุณภาพ เพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไปค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตฝากแคมเปญนะคะ
ค่ะ
Alphard Vellfire นิดนึงนะคะ ตอนนี้ Alphard Vellfire มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะคะ ราคานะคะเริ่มต้นอยู่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น ดาวเพียง สามแสนเก้าหมื่น เท่านั้นนะคะ แล้วก็แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีสไลด์ส่งมอบถึงหน้าบ้านแบบนี้เลย แล้วก็ในช่วงเอ่อเดือนนี้นะคะแล้วก็เดือนหน้าก็จะมีในเรื่องของตัวเคลือบแก้วไทเทเนียมนะคะสำหรับลูกค้าที่จองและรับรถภายในเดือนธันวาคมนี้นะคะใครที่กำลังมองหารถทักกันเข้ามาได้เลยมีรถพร้อมส่งมอบนะคะอย่าชะล่าใจนะคะเพราะว่าช่วงนี้คนตามหารถเยอะมากๆนะคะตอนนี้ก็ยังมีพร้อมให้จับจองอยู่บ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะคะในเรื่องของการออกบูธของเราเนาะวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ นี้นะคะเราไปออกบูธกันที่เซ็นทรัลขอนแก่น ลูกค้าจังหวัดโซนอีสานใครอยากดูรถนะคะอยากสัมผัสรถตัวจริงก็ไปที่เซ็นทรัลขอนแก่นได้ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ นี้นะคะแล้วพบกันที่ขอนแก่นค่ะวันนี้จิ๊บต้องขอขอบพระคุณคุณนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Only call me when you have more time. You act like I'm yours, but you ain't mine. But you ain't mine.